ขยี้ซ้ำ เพจดังแฉ เต้ยจรินทร์พร ควงหวานใจโปรไฟล์ดี เที่ยวเดนมาร์ก ทำเอาต่อมขาเผือกทำงานอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เพื่อนซี้นักแสดงสาวสวยเต้ยจรินทร์พร อย่างแต้วณฐพร ได้ออกมาหยอดน้ำจิ้มเกือบหลุดปาก พูดชื่อหวานใจหนุ่มคนใหม่ของสาวเต้ย ซึ่งเจ้าตัวยังเผยอีกว่าอยากให้เพื่อนเป็นคนเปิดตัวเองมากกว่า พร้อมชมฝ่ายชายน่ารักมาก โดยล่าสุดเรียกว่าออกมาขยี้ซ้ำ เมื่อเพจดังได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า ใช่จ้ะ ชีเต้ยไปเดนมาร์กกะหนุ่มจ้ะ ไม่ต้องสงสัยจ้ะว่าใครถ่ายภาพเซ็ตสดใสให้น้อง หนุ่มคนนี้แม้จะไม่ใช่ดารา แต่คนในวงการรู้จักดี เหมาะกับเต้ยแหละ เพราะเก่งรอบด้าน อาทิ กีฬา รอเต้ยเปิดตัว ส่วนเรารอกรี๊ด งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตรีบเข้าไปตามส่องเลยว่า หวานใจคนใหม่ของสาวเต้ยเป็นใคร และยังเข้าไปคอมเมนต์ให้สาวเต้ยออกมาปล่อยรูปคู่สักทีเถอะค่ะ ขอร้อง please.